นี่คือบรรยากาศของเชียงคานตอนเช้าที่อำเภอเชียงคานค่ะ
หกโมงยี่สิบเก้านาที
ที่เห็นเล็กๆตรงข้างหน้าคือยอดภูเขาค่ะ
ภูพระบาทภูควายเงิน ด้านขวามันยังไม่เห็นครับภูทอก
ใช่
นี่ครับบรรยากาศยามเช้า เช้าเช้านี่นะหกโมงครึ่ง ฟ้ายังสว่างไม่เต็ม
ตรงไป
ตรงไปหรือตลาดนี่
ตรงไป เดี๋ยวหาที่จอดรถที่ตลาดข้างหน้า
ไหนตรงนี้เหรอ จอดตรงนี้เหรอ
อืมอืมอืมข้างในก็ได้พี่ มีคนเก็บตังค์อยู่มั้ง